เจตสิกมันเป็นยังไงนะครับอธิบายฟังคร่าวๆพอประเทืองปัญญาท่าน ตาเห็นรูปปุ๊บ เกิดการผัสสะไหม เกิดครับพอผัสสะปุ๊บ มันก็จะมันจะเกิดความรู้สึกใช่ไหม ตาเห็นรูปเอาความรู้สึกของเรานี่แหละ นะครับแต่จริงๆมันเป็นตัวอธิบายในในเจตสิกเตผัสสะทางตาทางอายตนะนะพอผัสสะปุ๊บทางตาเนี่ย นะครับมันจะรู้สึกเข้าใจไหมไอ้รู้สึกตัวแรกเนี่ยครับเขาเรียกว่าเวทนาครับเวทนาตัวแรกนี่เขาเรียกว่าอวิชชา มันไม่รู้หรอกว่ามันผัสสะกับอะไร แต่มันรู้สึกได้ผัสสะทางตารู้สึกได้ผัสสะทางหูรู้สึกได้ แต่ยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับสัญญาที่อยู่ในภวังค์เนี่ยครับนี่นี่คือนี่คือเจตสิกเลยนะสัญญาที่อยู่ในภวังค์ก็จะเข้าไปเทียบกับตาที่มองเห็นรูปเทียบกับหูที่ได้ยินเสียง สัญญาตัวนี้แหละครับนี่คือตัวที่สองตัวแรกเวทนาความรู้สึกเกิดตัวที่สองคือสัญญาจะเข้าไปเทียบกับช่องต่อหรือ window เนี่ยช่องต่อทาง ทางที่เราเห็นเนี่ยเห็นทางตาเขาเรียกจักษุ นะครับเห็นทางหูเขาเรียกโสตะ เห็นทางจมูกเรียกว่า ฆานะอะไรเนี่ยเห็นทางลิ้นเรียกชิวหานะครับเห็นทางกายก็เรียกว่าโพธัพพะอะไรก็แล้วแต่หรือว่าทางกายเราเนี่ยฮะเออ คราวนี้เนี่ย พอเห็นเนี่ยสัญญาไปเห็นสัญญาตัวเดียวเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกเหมือนกับแกสแกนคอมพิวเตอร์เห็นว่าตุ๊กตุ๊กตุ๊กต้องมีหลายตัว
อืมใช่ครับ
เพื่อเพื่อทำการ
ประมวลผล
ประมวลผล ตัวเดียวประมวลผลไม่ไม่ออกเหมือนกับมองเห็นด้านข้างเอ๊ะใครวะแต่มองเห็นด้านหน้าอ๋อคนนี้เองนะมองเห็นด้านข้างมองเห็นด้านหลังอาจจะ ไม่รู้แต่การที่มองเห็นหลายๆตัวตอนนี้เขาเรียกสังขารนะครับสังขารคืออะไรสังขารก็คือสัญญาที่ในภวังค์ที่มันเก็บบันทึกไว้มันจะเอามาประมวลทางตาที่เห็นรูปประมวลทางหูที่เห็นเสียงอันนี้เขาเรียกสังขารสังขารก็คือหลายๆอย่างมาประมวลนะครับนี่ท่านฟังง่ายเลยประมวลตัวนี้คือสังขาร เมื่อสังขารมามาประมวลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในภวังค์ที่มันบันทึกไว้อ๋ออันนี้เขาเรียกต้นไม้อ๋ออันนี้เรียกว่าบ้านอันนี้อันนี้คือวิญญาณที่มันไปรู้ในสังขารที่มันไปประมวล นะครับ พอมันรู้แล้ว เวทนาก็จะเกิดเป็นเวทนาที่ไม่ใช่เวทนาแห่งการผัสสะในเจตสิกแต่เป็นเวทนาที่มันเป็น ระบบของมันคือก่อนที่จะมีตัณหาเป็นเวทนาที่ยัง ยังไม่ออกมาเป็นภพเป็นชาติเป็นตัณหาอุปทานน่ะ ตัวนี้เขาเรียกเรียกว่าเวทนามันเวทนาในเพราะว่าเจตสิกเนี่ยมันทำงานเรียบร้อยแล้วข้าถึงบอกว่าเจตสิกเนี่ยมันประกอบด้วย เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ นะครับ อาศัยรูปที่มันผัสสะนะมันก็ครบมันขันธ์ห้ามันมีตั้งแต่ รูปนามนะครับผัสสะก็มันก็ย่อยอยู่ในวงล้อของมันนะครับเจตสิกก็มีวงล้อของมันตั้งแต่ผัสสะเรียกว่าใจจนถึงมาเป็นเวทนาคือความรู้สึกนะครับ จนมาเป็นความรู้สึกตรงนี้แหละครับนะฮะขบวนการที่ผัสสะจนมาถึงเวทนาความรู้สึกเขาเรียกว่าเจตสิก พอใจไหมและเจตสิกก็จะเกิดขึ้นอีกพอผัสสะเป็นเวทนาแล้วมันก็มันก็ปรุงแต่งใหม่อีกที่มันลึกลงไปอีกมากลายมาเป็นตัณหาตัณหาก็มีเจตสิกปรุงแต่งลงไปลึกเป็นอุปทานอุปทานแล้วปรุงแต่งลึกออกไปเป็นภพภพก็มาเป็นชาติคือเป็นอารมณ์ที่มันประมวลมาทั้งหมดแล้วตั้งแต่ระบบ วงล้อเล็กๆตั้งแต่จุลวงล้อเลยจุลวัตตะเลยนะครับจนมาถึงเป็นมหาภาคกลายมาเป็นอารมณ์ของเราอารมณ์ของเรานี่คืออะไรก็คือที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยครับ แต่ตั้งแต่ผัสสะจนมาถึง จนมาถึงภพนะครับไม่มีเราในนี้เลย แต่พอมันครบระบบของมันเราถึงจะไปไปเป็นเจ้าของคือความ ชอบใจ ไม่ชอบใจเกิดขึ้นแล้วและชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยในระบบของมันก็มีอยู่แล้วแต่เรามองไม่เห็นแต่ตอนนี้มาเป็นเราเพราะเราเกิดขึ้นมาทั้งตัวเลยผัสสะปุ๊บมีขบวนการอย่างเงี้ยที่อธิบายของเมื่อกี้คือขบวนการของมันแต่เรามองไม่เห็นหรอกมันไว เข้าใจไหมฮะมากลายเป็นเราแล้ว เราเห็นแล้วไม่ชอบใจทางตาเราเห็นแล้วไม่ชอบใจทางหู เราเห็นแล้วชอบใจทางตาและเราเห็นชอบใจทางหูทั้งชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆคือมันมามันเกิดขึ้นมาแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอารมณ์ คราวนี้อารมณ์ตัวนี้แหละพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ไปทรงเห็นก็คือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบ แต่ที่อธิบายเมื่อกี้คือขบวนการของมัน เข้าใจไหมครับแต่คราวนี้มันมาเป็นเราเราเป็นเจ้าของแล้วกูไม่ชอบใจอ่ะกูชอบใจอ่ะ ถ้าชอบใจก็คือเป็นโลภะอย่าเอาเข้าไม่ชอบใจก็เอาออกเป็นโทสะนะครับการเอาเข้าเอาออกเขาเรียกโมหะเป็นอำนาจของ อ่าเขาเรียกความยึดมั่นถือมั่นโดยอุปทาน ทำอย่างนี้มันละเอียดอ่อนมากไหม
ใช่ครับ
มันละเอียดอ่อน แล้วเราขี้เกียจฟังแต่เอาเนี่ยวันนี้พอแค่นี้ให้รู้เลยว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันเกี่ยวเนื่องยังไงกับอริยสัจอารมณ์มันเกิดขึ้นมาแล้ว อารมณ์ก็คือความชอบใจไม่ชอบใจเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าเราชอบใจแล้วไหลไปจากกระแสชอบใจนะครับไอ้นี้เขาเรียกว่ากามสุขาริการนิโยคมันเป็นหนทางแห่งสมุทัย ก้าวไปสู่ทุกข์ นะครับ แล้วถ้าเราชอบใจอ่าถ้าเราไม่ชอบใจไอ้นี่เขาเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคเป็นหนทางแห่งสมุทัยก็ก้าวไปสู่ทุกข์เหมือนกันทั้งชอบใจและไม่ชอบใจเฉยๆเป็นสมุทัยทั้งนั้น นะครับเป็นสมุทัยทั้งนั้นเลย ผลไปสู่ทุกข์และทุกข์ตัวนี้คืออะไรทุกข์ตัวนี้คือสันดานเดิมๆของท่านไม่ได้รับการแก้ไขไงครับ ตาพัดก็เป็นตาพัดอย่างเงี้ยตาพัดฝึกปฏิบัติมากมายแต่ตาพัดไม่แก้ไขสันดานของของตาพัดที่ผุดขึ้นมาจากใจไม่รู้จบตาพัดเห็นตาไม่ถูกใจตาพัดก็อึดอัดขัดข้องตาพัดได้ยินเขาพูด ดูกับตัวเองก็อึดอัดขัดข้องเพราะเราไม่ได้แก้ไขสัญญาอย่างเงี้ยเขาเรียกดำเนินมาทางสมุทัย นะฮะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิตัวหนึ่ง นะครับไม่ได้เป็นองค์สัมมางั้นวิธีแก้ที่จะเป็นองค์ขึ้นสัมมาได้เวลาภาษาทางตาหูลิ้นจมูกกายเนี่ยตาพัดจะต้องวินิจฉัย นะครับ เริ่มวินิจฉัยเออถ้าเราโกรธเขาถ้าเขาโกรธเราเราชอบไหม เราไม่ชอบแต่เราโกรธเขาเราชอบอย่างนี้ดีหรือเลวบางทีใจเรามันเลวนะเว้ยมันไม่รับการแก้ไขอะไรคือการแก้ไขแก้ไขก็คือการที่เราตรึกตรองวิพัชวาทพินิจพิจารณาสิ่งที่มันผัสสะที่มันเป็นอารมณ์ขึ้นมาแล้วอย่าไหลไปในกระแสมันทีเดียวถ้าไหลไปในกระแสมาผุดขึ้นมาไหลกระแส ขี้โกรธง่ายขี้เอาง่าย เฉยๆทำเป็นนั้นอย่างนี้ นะครับเราไม่ได้แก้ไขสัญญาเราเลย เพราะฉะนั้นวิธีวิธีแก้ไขสัญญาคือเบรกก่อน อย่าเพิ่งเชื่อตาหูที่ได้ยินอย่าเป็นคนหูเบาตาเบา นะครับเห็นอะไร ตึกไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนได้ยินอะไรตึกไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน เข้าใจไหมครับ แล้วพิจารณามันก่อนแล้วค่อยๆว่านไปว่านไปมันคงใช้เวลานานหน่อยกว่าจะเข้าเข้าใจโลกทั้งใบแต่อย่างน้อยก็ได้เริ่มต้นแล้วไงครับนั่นแหละคือหนทางแห่งอริยสัจเมื่อเกิดการตรึกขึ้นมานี่เขาเรียกหนทางแห่งมรรคมันก็จะทุเลาเบาบางจางคลายในหัวใจของท่านนะครับที่แสดงออกไปทางกายวาจาใจ มันได้รับการอบรม นี่ครับไอ้นี่เขาเรียกหนทางแห่งมรรค นะครับ ไอ้นี่คืออริยสัจแบบภาษาชาวบ้านเลยนะพูดให้ชาวบ้านเข้าใจเลยนะครับก็คือง่ายๆเลยคือเราต้องประคับประคองอารมณ์ใจของเราเองตัวแรกที่จะทำได้ก็คือ อย่าเอาความถูกของตนเนี่ยไปครอบงำคนอื่น นะครับ นะครับเมื่อไรที่เราเห็นเป็นเลขหกเรายืนยันเราเรียนรู้มาเป็นเลขหกฟังมาเป็นเลขหก นะครับลองหันไปไปอยู่ตรงข้ามบ้างจะเห็นไอ้เลขหกที่เรามั่นใจมันเลขเก้าครับ เพราะงั้น แต่ละอย่างที่เราเห็นทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองเนี่ย นะครับมันไม่ใช่มองจากมุมเราอย่างเดียว คนอื่นก็มีมุมมองของเขาตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเรามีความรู้สึกญาณเช่นนี้เกิดขึ้นมานะในการนอบน้อมและรับฟังผู้อื่นน้อมตัวลงไปเป็นการลดอัตตานะครับความสงสัยทั้งหลายที่เขาเรียกวิจิกิจฉาเนี่ยก็จะทุเลาเบาบางลงสีพัดปรามาสก็คือการยึดมั่นถือมั่นในต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คือเราถูกอ่ะมันก็คลายสลายไปไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นผู้เข้าถึงสังโยชน์สามประการนะครับเป็นมนุษย์ขั้นดีเป็นมนุษย์ขั้นศีลเขาเรียกว่าพระโสดาบัน นะครับนี่หนทางพระโสดาบันเดินทางไปอย่างนี้ท่าน ในการเป็นมนุษย์ขั้นศีลในการรับฟังคนอื่น รู้เห็นเป็นใจคนอื่นและประคองใจเรา พอใจไหมครับ ท่านเราไปฟังหลายๆรอบแล้วท่านจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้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  แล้วไม่ผิดไปจากนี้ด้วย นะครับ เออเราไปดูเหตุ ไม่ใช่เอาแต่ผลของเราเวลาคุยคนอื่นเราเอาแต่ผลที่เราไปไปเรียนรู้มาฟังมาจำมาอาจารย์ดีใช่ไหมท่านพิทักษ์แล้วก็ไปครอบงำคนอื่น นะครับแต่เราไม่รู้เหตุเลยเหตุก็คือเขาก็คนอื่นที่เราพูดที่เราไปครอบงำเขามีเหตุปัจจัยของเขาซึ่งแตกต่างกับเรา